โอ้ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ชอบไหม อุ้ยเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อย ได้แล้วครับ โอ้ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อย ได้แล้วครับได้มาแล้ว เขาบ่ฮักมึงแล้วมาคู่ขี่เขากำลังสิทิ่มมึงไป ปลาช่อน โอ้สะบัดหลุดไปก่อน เดี๋ยวนะครับ สะบัดหลุดไปก่อนเรียบร้อย นี่ครับปลาช่อน ไซส์กำลังสวยครับ โอเค ติดสวยครับ มา ได้แล้วครับหนึ่งตัวปลาไหมครับ ปลาช่อนหรือเปล่า ปลาช่อนหรือเปล่า ปลาช่อนหรือเปล่ามาแล้วครับ โอ้สมอน้ำ เอาปากมาแล้วครับพังอับพังอับ จะเดินหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เจ้าเอกนะครับ ฮึบ ครับ ใช้ปลาช่อน ใสสวย สนิทเดี๋ยวปลดปลากันนะครับ ปลารวมกันนะฮะ รวมจะได้อย่างนี้เลยปลาช่อน ปลาช่อนห้าตัว ก็จะใส่เด็ดใหญ่นะครับทีนี้ ตัวขนาด ตัวสองตัว ใส่ตัว ตัว